วันนี้ครูตุ๊กมาสอนเด็กๆฝึกออกเสียง phonics กันค่ะ เราจะฝึกกันตั้งแต่ตัว A จนถึงตัว E ไปดูกันเลยนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ ชื่อ A ให้เสียง แอะ คุณครูจะพูดเฉพาะเสียงของเขานะคะ เพราะว่า A B C D E เนี่ยเด็กๆรู้อยู่แล้วว่าตัวอักษรเหล่านี้เนี่ยชื่ออะไร เพราะฉะนั้นวันนี้ที่คุณครูจะมาสอนเนี่ยจะสอนเป็นหน่วยเสียงของเขานะคะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ เตรียมตัว ไป A A ant A A apple A A animal A A angel B B ball B B bat B B book B B bee K K cat K K cake K K cup D D dog D D duck D D door D D drum E E egg E E elbow E E N E E elf วันนี้เราก็จะได้เสียง แอะ b k d แล้วก็ เอทั้งหมด 5 ตัวนะคะ เดี๋ยวมาพบกันคลิปหน้าคุณครูตุ๊กจะมาสอนต่อค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ